ยังคงเกิดปรากฏที่มีคนเผากันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วปะหันให้ช่วยกันดับเพื่อเรียบร้อยตัวนะครับ
เจ้าก็เพื่อสุขภาพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันเองนะเจ้าเพราะว่าในช่วงนี้เจ้าไอ้ทางด้านของร้านขายยาต่างๆนะเจ้าบางอันก็จะเป็นโรงพยาบาลเนี่ยนะเจ้าเปิ้นก็จะบอกว่ามีผู้ป่วยที่ป่วยแบบว่าเจ็บคอเนี่ยนะเจ้าเข้าไปรับการรักษากันหนักขนาดเลยนะเจ้าก็น่าจะมาจากเรื่องของปัญหามลพิษหมอกควันนี่เองนะเจ้าเนาะ
ใช่ครับ ครับ อืม ครับ เออ ครับเนาะเวลานี้เริ่มมีพ่องแล้วมั้งก็ครับว่าคนเจ็บคนเป็น
เจ้า
คนไอเนาะบางคนนี่จะเริ่มไอแล้ว
ไอเจ้าแล้วก็เจ็บคอเนาะเจ้าจะได้แล้วก็ดีก็ช่วยกันนะเจ้าคุณผู้ชมไปพอแฮมกิจกรรมหนึ่งนะเจ้าที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮานะเจ้าเปิดแล้วกับเสน่ห์วิถีไทยล้ำค่า5อัญมณีแดนใต้นะเจ้าทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะเจ้าเปิ้นก็ได้มีการบินตรงเปิดงานเสน่ห์วิถีไทยล้ำค่า5อัญมณีแดนใต้ในวันที่
นะครับ ครับ ครับ
4-8 มีนาคมกันนี้เจ้า นายเดชรัตน์ สิมศิริผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลให้เกียรติร่วมเปิดงานเสน่ห์วิถีไทยล้ำค่า 5 อัญมณีแดนใต้ที่ลานกิจกรรมโซน 2 ชั้น G เซ็นทรัลพลาซ่าแอร์พอร์ตนะเจ้าที่ซึ่งงานนี้จะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-8 มีนาคมกันนี้นะเจ้าโดยในงานนี้นะเจ้าคุณผู้ชมเปิ้ลก็มีการจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็การสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นจากการจำหน่ายสินค้าของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ชายแดนนะเจ้าซึ่งก็จะประกอบไปด้วย5จังหวัดด้วยกันบอกว่าจะเป็นจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาแล้วก็สตูลนะเจ้าซึ่งก็เป็นดินแดนที่มีวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่งดงามแล้วก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ระหว่างชาวไทยเชื้อสายพุทธไทยมุสลิมแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนกันตัวนะเจ้าพร้อมกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวติดชายฝั่งทะเลอันดามันกันแหมจัดนักจัดหลายนะเจ้านอกจากนี้ภายในงานก็ยังมีการปะกับบูธแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยวการแสดงศิลปะการสาธิตแล้วก็การออกร้านโอท็อปต่างๆนะเจ้ารวมไปถึงชมนิทรรศการแหล่งท่องเที่ยวจาก5จังหวัดชายแดนใต้แห่งมากมายนะเจ้างานนี้คุณผู้ชมเจ้าได้รับความสนใจจากประชาชนชาวเชียงใหม่ของเฮาที่ไปแอวกอยงานกันจัดนักจัดหลายนะเจ้ารวมไปถึงนักท่องเที่ยวตึงชาวไทยและก็ชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนนะเจ้าแอปเปิลบอกว่าเข้าไปแอวกอยกันนักขนาดเลยนะเจ้าเพราะว่าบางคนนั้นก็บ่เคยหันงานในลักษณะจะอีหรือว่าบูธกิจกรรมต่างๆสินค้าโอท็อปแต่ละอย่างที่เอามาจัดจำหน่ายแล้วก็จัดโชว์กันในงานนี้โดยก็ตื่นตาตื่นใจกันไปนะเจ้ารวมไปถึง
ครับอา ครับ อืม ครับ
นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินอกจากจะมาแอลกอยกันแล้วก็มีการจับจ่ายสินค้าซื้อปิ๊กไปกันแฮมนะเจ้าบางคนก็ซื้อไปใจซื้อไปเป็นของที่ระลึกกันพ้องนะเจ้ารวมไปถึงแพ็กเกจท่องเที่ยวก็ปากันมาซื้อกันอย่างคับคั่งเลยนะเจ้างานเสน่ห์วิถีไทยล้ำค่า5อัญมณีแดนใต้นี้คุณผู้ชมเจ้าจัดขึ้นในระหว่างวันที่
ครับ
4-8 มีนาคมกันนี้นะเจ้าใครที่สนใจไปแอลกอยกันได้ยังมีเวลากันอยู่นะเจ้าที่ลานกิจกรรมโซน 2 ชั้น G เซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนั่นเองเจ้า
ครับใครที่ชื่นชอบอาหารใต้นะครับน้องใหม่หรือว่า
เจ้า
น้ำพริกกุ้งเสียบโอ้โหงานนี้ต้องไปเลยอาหารทะเลสดๆนะครับมาในงานนี้เลยครับท่านผู้ชมจัดไปจนถึงวันที่8มีนาคมนี้งานเสน่ห์วิถีไทยล้ำค่า5อัญมณีแดนใต้นะครับ
เจ้า แม่นละ เจ้า
นะแต่กี้รู้สึกว่าจะเป็นเปิ้นฮ้องว่าคือถ้าเป็นบ้านเฮาจะฮ้องมันหนุนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นทางใต้เปิ้นจะฮ้องว่าอะไรครับน้องไมค์
เจ้า อันนี้ก็บ่แน่ใจเหมือนกันเนอะ
เคยกินนะครับ ต้องลองไปดูนะครับท่านผู้ชมไปพอกอยนะครับของกินลำๆอืม
เจ้า ก็บอกเลยนะเจ้าว่ามีตึงของกินเนาะแล้วก็มีตึงของใจตัวเองนะเจ้าก็มีตึงอาหารแปรรูปทั้งหลายทั้งมวลก็ไปพอกันได้เจ้าคุณผู้ชมแต่ละอย่างนั้นอุ้ยน่าไปลองซื้อมากินกันขนาดเจ้า
ครับ ครับ นะลองไปดูกันนะครับงานนี้จัดที่ลานกิจกรรมโซน2ชั้น G ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับไปพอกอยกิจกรรมของภาคเอกชนครับบริษัท VPF และสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือได้ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเฮียนฮูมุ่งสู่ Product City ในปีที่ 6 ครับ วันนี้ช่วงเมื่องายเวลา 9 โมงนะครับที่ห้อง Imperium Grand โรงแรม Imperium แม่ปิงครับมีคุณนาวินสิทธุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานนะครับในการเปิดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเฮียนฮูมุ่งสู่ Product City ปีที่ 6 โดยมีนางปิยพรรัตนิโรธผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการเครือบริษัท VPF แล้วก็เป็นผู้แทนเครือข่ายเพิ่มผลผลิตภาคเหนือเป็นประธานในการจัดงานนะครับในการจัดงานเตื้อนี้ครับคุณปิยพรผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการเครือบริษัท VPF นะครับแล้วก็เป็นผู้แทนเครือข่ายเพิ่มผลผลิตภาคเหนือได้เปิดเผยอู้หูฟังนะครับท่านผู้ชมบอกว่าการจัดกิจกรรมในเตื้อนี้ เพื่อต้องการให้ทีมทั้ง2องค์กรก็คือบริษัทนะครับท่านผู้ชมสันติภาพหัวเพ็ง1958จำกัดและบริษัทเป็นเซลฟรุตจำกัดครับมาจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันแล้วก็มีการนำเอาผลการดำเนินการด้านการขยายเพิ่มนะครับเป็นการเพิ่มผลิตภาพของตัวเองตัวนะครับแล้วก็เป็นการนำเสนอ กรณีตัวอย่างนะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวนะครับท่านผู้ชมและก็ที่สำคัญนะครับจะเป็นการนำให้ผู้เชี่ยวชาญนำปิกนะครับก็คือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเปิ้นได้มาอุ้มอาจารย์แล้วผู้ที่เข้าร่วมงานก็จะนำปิกไปต่อยอดในการพัฒนาแห่งตัวนะครับ
เจ้าทั้งนี้นะเจ้าการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้มุ่งสู่ Productivity นะเจ้ามีขึ้นตั้งแต่ปี 2552 ถ้าหากว่ารวมกันกับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมมาแล้วถึง 6 ปีด้วยกันแล้วก็ได้มีเริ่มมีการขยายกิจกรรมดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องนะเจ้าพร้อมทั้งได้ชักชวนให้องค์กรอื่นๆทั้งภาครัฐและก็เอกชนสถาบันการศึกษาสถาบันต่างการเงินได้มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวกันตัวนะเจ้าจึงตั้งเป็นเครือข่ายเพิ่มผลผลิตภาคเหนือซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 61 องค์กรด้วยกันแล้วก็มีบุคลากรรวมถึง 14,159 คนนะเจ้าก็เป็นสมาชิกจากภาคทั้งหมดนะเจ้าว่าจะเป็นจากจังหวัดเชียงรายนะเจ้าลำปางลำพูนแล้วก็เชียงใหม่กันตัวนะเจ้าซึ่งในปีนี้เจ้าคุณผู้ชมเปิ้นได้มีกลุ่มงานจากองค์กรสมาชิกเครือข่ายเข้าร่วมจำนวน
ครับ ครับ
8 กลุ่มด้วยกันมีการจัดบูธแสดงสินค้าผลงานและก็ผลิตภัณฑ์จำนวน 24 องค์กรด้วยกันโดยมีผู้ที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้จำนวน 300 คนพร้อมผู้เชี่ยวชาญด้านการเพิ่มผลิตภาพจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเจียงใหม่แล้วก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันตัวนะเจ้าเปิ้นก็ได้มีการมาเป็นผู้แนะนำในกิจกรรมครั้งนี้เพื่อที่จะให้แต่ละองค์กรนั้นสามารถเป็นตัวแทนสมาชิกเครือข่ายเข้าประกวดในระดับประเทศในครั้งต่อไปกันได้ตัวเจ้า
ครับคนที่เข้าไปร่วมงานภายในงานนี้แล้วก็จะนำความรู้จากผู้ที่เชี่ยวชาญน้องใหม่ไปปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเก่าแล้วก็จะมีโอกาสการขยายกันต่อไปนะครับเพราะว่าการแข่งขันอุตสาหกรรมณเวลานี้ในพื้นที่ภาคเหนือเองมีการแข่งขันกันสูงนะครับแล้วก็เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วยิ่งต้องมีการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเก่านั้นเป็นสิ่งสำคัญตัวนะครับ
เจ้า เจ้า เจ้าปรับปรุงแล้วก็พัฒนากันตัวหลายที่หลายต่างก็มีการแข่งขันกันนะเจ้า
ครับ ครับ
มีแห่งกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮานะเจ้าคุณผู้ชมทางด้านของการเคหะแห่งชาติเปิ้นได้เปิดโครงการเคหะพลัสที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่กันนะเจ้ามีสิทธิพิเศษให้คุณผู้ชมกันยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์สำหรับผู้ที่ทำสัญญาภายในงานกันนะเจ้าตั้งแต่วันที่5ไปจนถึงวันที่11มีนาคมนี้เจ้า
ครับ
นายชวนินทร์ พรหมรัตนพงศ์รองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติได้เป็นประธานในพิธีเปิดขายโครงการเคหะพลัสระหว่างวันที่5ถึง11มีนาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะเจ้าโดยได้มีนายนาวินสินทุสะอาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกันโตยนะเจ้าทางด้านของนายชวนินทร์ พรหมรัตนพงศ์เปิ้นกล่าวนะเจ้าว่าโครงการเคหะพลัสนั้นเป็นการเปิดขายโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุดที่1ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการรายได้น้อยถึงปานกลางจำนวน25โครงการตัวกันนะเจ้าแล้วก็โครงการหารายได้จำนวน13โครงการตัวกันโดยความพิเศษของการจัดโครงการก็คือสิทธิพิเศษนั่นเองนะเจ้าไอ้ที่เปิ้นจะมีสิทธิพิเศษหลากหลายเลยนะเจ้าที่จะมาให้คุณผู้ชมที่ไปแอลกอยในงานนี้กันนะเจ้ายกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์สำหรับผู้ที่ทำสัญญาภายในงานแล้วก็สำหรับโครงการผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลางได้ปรับลดเงินดาวจาก10%เหลือ5%กันเต้าอั้นนะเจ้าของราคาขายเงินสดพร้อมกับวางเงินจองเพียง
ครับ
3,000 บาทกันเต้าอั้นนะเจ้าสำหรับจังหวัดเชียงใหม่เปิดขาย3โครงการได้แก่หนองหานไนท์ซาฟารีแล้วก็ดอยสะเก็ดนะเจ้าโดยแบ่งเป็นห้องพักทาวน์เฮาส์แฝด2ชั้นแล้วก็บ้านเดี่ยว2ชั้นโดยผู้ที่สนใจนะเจ้าสามารถที่จะเตรียมสำเนาบัตรประชาชนข้าราชการบัตรประจำตัวพักงานรัฐวิสาหกิจนะเจ้า1ชุดสำเนาทะเบียนบ้านหนังสือรับรองรายได้ไปยื่นประกอบกับการจองในครั้งนี้กันได้เลยนะเจ้า
ครับสำหรับคนที่สนใจกำลังพอหาที่อยู่อาศัยนะครับการเคหะได้เปิดตัวโครงการเคหะ plus plus นั้นหมายความว่าเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมน้องใหม่สำหรับคนที่สนใจย้ำว่าภายในงานนี้จัดนะครับท่านผู้ชมไปจนถึงวันที่
เจ้า
11 มีนาคมนี้
เจ้า
สำหรับคนที่ไปจองภายในงานนี้ ฟรีค่าโอน
อืม
และที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมน้องใหม่ก็คือว่าคนที่สนใจอยากจะไปจองสตางค์ 3,000 บาท
เจ้า
ท่านก็จะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บอกว่าจะเป็นบ้านเป็นคอนโดเป็นทาวน์เฮาส์นะครับเพียงเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือว่าจะเป็นบัตรข้าราชการหรือจะเป็นบัตรประจำตัวพนักงานรัฐวิสาหกิจ1ชุดนะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าบางคนเกียมขอหนังสือรับรองเงินเดือนประตันบ่เป็นอย่างนะครับวันที่ท่านพร้อมท่าน
เจ้า
นำหนังสือรับรองเงินเดือนหรือว่าใบรับรองเงินเดือนนะครับไปให้กับทางการเคหะในการรับจองย้ำว่างานนี้งานเดียวนะครับงานนี้เท่านั้นที่จะฟรีค่าจองแล้วก็สตางค์ 3,000 บาท
เจ้า
สำหรับคนที่สนใจนะครับอู้ถึงว่าน้องใหม่ราคาบ่แปลงเลยนะครับเพราะว่าถ้าอู้ถึงว่าในพื้นที่เชียงใหม่เฮาราคาเป็นแสนๆนี่คงบ่มีแล้ว
แม่น แม่นละเจ้าพอแล้วเชื่อว่ามีหลายคนที่สนใจนะเจ้าแล้วก็จะเข้าไปพอกอยที่โครงการนี้กันแน่นอนนะเจ้า
นะครับ ครับ ครับ
วันนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์นะเจ้าทางด้านของกสทชนะเจ้าคุณผู้ชมเปิ้ลได้ร่วมกันกับเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทุกแห่งร่วมติดตั้งฟรี Wi-Fi ครอบคลุมทั้งพื้นที่ของพระตำหนักภูพิงราชนิเวศกันแล้วนะเจ้ารองรับการเปิดแอปพลิเคชันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อเป็นการตอบสนองพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงต้องการให้พระตำหนักภูพิงราชนิเวศนั้นเป็นจุดเรียนรู้คู่กับการท่องเที่ยวกันตัวเจ้า
กระเด็นยังกับสักคำหนึ่งนะครับช่วงหน้าปิกมาติดตามครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะในเวียงยังปะว่ามีอุบัติเหตุอยู่นะครับกับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ช่วงหน้าครับ
สริญญาคลินิก คลินิกเสริมความงามครบวงจร ตั้งอยู่ใจกลางเมืองซอย 7 ถนนสิริมังคลาจารย์ รับปรึกษาทุกปัญหาด้านความงาม ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย ปลอดภัย ได้ผลจริง ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ผิวหน้าด้วยเครื่องวีเซีย การรักษาสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ การกำจัดขน ลบรอยสัก ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ ที่สำคัญทางคลินิกยังมีเทคโนโลยีสลายไขมัน ด้วยเครื่อง CoolSculpting ช่วยให้คุณกลับมามีรูปร่างที่ดี อวดโฉมได้อีกครั้ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สริญญาคลินิก โทร 053-216-924
เมื่อบอยปกรณ์ต้องรับบทเป็นอัศวิน แม่เป็นพระราชินี พี่หมีเป็นพระราชา และวันใหม่เป็นมังกร พบกับเรื่องราวความน่ารักที่ทั้งหอม นุ่ม น่ากอด น่ากลัว ติดตามได้ในเรื่องนุ่มสามเท่ากับเรา3คนจาก Comfort Pure ที่ YouTube และ Facebook Comfort Zone Thailand
ดูได้แล้วเจ้า ดูได้แล้วนะเจ้า
ดูออนไลน์ได้แล้วนะเจ้า
ช่อง VTV Channel ดูได้แล้วทั่วโลกผ่าน 2 ช่องทางดังนี้ ช่องทางแรก คลิกเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ VTV www.vtv.co.th ช่องทางที่ 2 เข้าชมได้ทางเว็บไซต์ www.livebox.me แค่นี้คุณก็จะได้รับชมข่าวสารสาระบันเทิงของช่อง VTV Channel ได้อย่างง่ายๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมุมใดของโลก ผ่าน 2 ช่องทาง แล้วเชียงใหม่จะอยู่ใกล้ๆคุณ
VTV ส่งมอบความบันเทิงถึงบ้านคุณกับช่องรายการเพลงคุณภาพ ไม่ว่าจะเพลงใหม่ เพลงในความทรงจำ อัปเดตข้อมูลวงการบันเทิง MV ศิลปินในดวงใจเกาะติดทุกข้อมูลความเคลื่อนไหวของดาราที่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็น U Channel ช่องเพลงสตริง 24 ชั่วโมง Bang Music Channel ช่องเพลงและ MV จากค่าย GMM Grammy สบายดีทีวี เพลงไทยหลากสไตล์ ดูสบายทั้งครอบครัว เกาะติดศิลปินจากค่ายอาสยาม ไทยชัยโย Channel ช่องเพลงลูกทุ่งและเพลงเพื่อชีวิต GMM Music Channel สถานีดนตรีช่องเพลงใหม่ของ GMM Grammy ครบทุกรสกับช่องรายการเพลงคุณภาพที่นี่ VTV Cable TV ของคนเชียงใหม่ที่เดียว เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น 053 418 720
ช่วงนี้ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับท่านผู้ชมยังคงมีการกวดขันเรื่องของวินัยการจราจรโดยเฉพาะเรื่องของหมวกกันน็อกกันอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ยังคงปะว่ามีถนนหลายเส้นทางในจังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮายังคงมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับหลายล่าสุดนั้นแต่ว่ามีอุบัติเหตุรถจนตายกันหลายกันบริเวณถนนเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์ครับขอให้พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนเพิ่มความระมัดระวังในจุดดังกล่าวครับ เกิดอุบัติเหตุรถยนต์นะครับจนตายกัน4กันซ้อนถือว่าเป็นจำนวนที่นักนะครับน้องใหม่สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่บริเวณถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับหน้าโรงไฟฟ้าป่าตันเยฮือรถบางกันได้รับความเสียหายตึงตังหน้าแล้วก็ตังหลังนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณ
เจ้า
30 นาทีก่อนเกินชั่วโมงครับมีอุบัติเหตุรถจนตายกันรถคดี แรกเนี่ยยังบัตันย้ายปรากฏว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุออกจากที่เกิดเหตุก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นใหม่